สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องสมเกียรติ Channel นะครับทุกคน วันนี้เราว่าเราจะพาทุกคนไปเล่นนะครับทุกคน เล่น เล่นอะไรอ่ะ มาเร็วมาสู้ดูผู้พากันมาเล่นน้องหมา ไอตัวนี้นะคะชื่อว่าเออน้องตุ่มตุงตุงตุงนะคะทุกคนนะชื่อว่าน้องตุงตุง
ไม่ใช่แพนด้า
อืมตัวนี้ชื่อน้องแพนด้านะคะทุกคน
ตุ้งมุ้ย
อ่าตัวนี้ชื่อน้องหมูนะคะทุกคน ดูมัน ดูมันอ้าปากดูมันอ้าปาก
รีบมาให้หน่อยเร็ว
ทุกคนว่าน่ารักไหมนี่นี่ดูดู น่ารักไหม
ๆน่ารัก
ลูกพี่ช่วยมาแล้ว
นี่อีกตัวหนึ่งนะทุกคน
แพนด้า
ชื่อว่าน้องแพนด้า ทุกคนว่าตัวไหนน่ารักกว่าระหว่างสองตัวนี้ เมนมาได้นะว่าสองตัวไหนน่ารักโอเคไหม
เล่นได้นะ
<laughs>
คนแรกของเรานะคะชื่อลิซ่า
โอ้โหกู
ชื่อว่าน้องลิซ่า
กูสาไปเอามาให้เลี้ยงแหละเด็กที่บ้าน
ชื่อว่าน้องลิซ่านะทุกคน โอ๊ยมาเรียอะไรฉันเนี่ย เหยียบลูก
มันคิดจะจบได้แล้วมั้ง
อืม
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปอะไรต่อ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ อี พี สอง เอ่ออย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ กด sub กดกดติดตามให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป
กดไลค์กดไลค์
อืม
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
บ๊ายบายทุกคน